พญานาคเจ็ดเศียรพญานาคที่มีภาษาสื่อสารเฉพาะ ฟังแล้วชวนขนลุก พญานาคเจ็ดเศียรจะมาจัดส่งภายใน15นาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
เฮ้ยมึงคุยภาษาพญานาคได้ปะวะ
ได้ดิอัสลปริเฮพญานาคหลุดออกมาจากถ้ำนาคาปะวะ
ถ้ามาติ๊งต้องใส่กูจะอัดให้
เฮ้ยเขาไม่ติ๊งตองไม่เตือนเดียวเฮ้ยเอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เตอร์เบิร์ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อพญานาคเจ็ดเศียรได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าพญานาคเจ็ดเศียรที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อพญานาคเจ็ดเศียรจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web แล้วเว้ย และนี่คืออภินิหารพญานาคเว้ยเตย
คืออะไรไว้น็อต
พญานาคที่มีพลังเยอะอะไรอย่างงี้ป่ะ
โหน่าจะใช่นะ
งั้นเราไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมหมดละกัน งูวิเศษที่มีพลังเหนือธรรมชาติ
โอ้ยเหนือธรรมชาติเลยเหรอวะ
มันจะมีงูอนาคอนด้าปะวะ
ว่าน่าจะมีนะ
งั้นรอไปดูแล้วกันว่ามีงูตัวไหนบ้างไอ้เตย อันแรกเนี่ย งูยักษ์อนาคอนด้า
โอ้ยงูยักษ์เลยเหรอวะ
เฮ้ยน่าจะตัวใหญ่น่าดูเลยนะ
เออก็น่าดี
อันที่สองพญานาคเจ็ดเศียร
หูยเจ็ดเศียรเลยเหรอวะ
เฮ้ยอย่างนี้พลังน่าจะเยอะว่ะ
เออกูว่าน่าจะใช่
อันที่สามเนี่ยบั้งไฟพญานาคเว้ยเตย
โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวไม่ใช่ไง
เอ้ยแต่ว่ามันก็มีนะประเพณีอะไรอย่างเงี้ย
มีเป็นหัวไงมีเป็นหัวพญานาคไง
อันที่สี่เนี่ยร่างทรงพญานาควิ
อุ้ยอันนี้ยานเปล่า
สเลเมกะโตย
เออคุยรู้เรื่องอะภาษา
อะไรกับโตโกยเปล่าวะ
ไม่อย่ามายุ่งกับกู
ส่วนอันที่ห้าเนี่ย นาคาพิภพเมืองพญานาควิ
เฮ้ยเมืองพญานาคเลยเหรอวะ
วิถ้ำนาคาอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออกูว่าใช่
อันสุดท้ายเจ้าแม่นาคี
คือเจ้าแม่นาคีเราไม่ซื้อเราเคยซื้อมาแล้ว
พญานาคสีขาว
เออ
แล้วมึงสนใจพญานาคตัวไหน
เอาพญานาคเจ็ดเศียรเลย
พญานาคเจ็ดเศียรเลยนะ
เออมี7 หัวไม่ใช่หรอ
พลังน่าจะเยอะเนาะ
ก็ใช่ไง
งั้นก็เอาพญานาคตัวนี้แล้วกัน พญานาคเจ็ดเศียรพญานาคที่มีภาษาสื่อสารเฉพาะ ฟังแล้วชวนขนลุก
อุ้ยขนลุกเลยเหรอวะไอ้น็อต
อาจจะเป็นภาษายังไงวะ ภาษาพญานาคกูไม่เคยได้ยินเลยนะ
เออแบบที่เขาพูดกันไงนะสนมันมันได้กว่ามันได้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยน่าสนใจนะ งั้นลองสั่งซื้อพญานาคเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับเมื่อกี้เราก็ได้ต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อพญานาคเจ็ดเศียรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ตอบกลับมาว่าพญานาคเจ็ดเศียรจะมาจัดส่งภายใน15นาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูกันเลยดีกว่า
เฮ้ยมึงคุยภาษาพญานาคได้ปะวะ
ได้ดิอัสลปริเฮ
เฮ้ยน็อตมึงทำอะไรอยู่วะ
เฮ้ยเตย มึงว่ากูจะมีสายเลือดพญานาคราชปะวะ
โอ้ยมึงจะมีได้ไงติ๊งตองว่ะแล้วดูดิ
เอาก็กูอยากเป็นพญานาค
ที่สั่งมามายัง
เฮ้ย พญานาคอะนะ องค์ดำใช่ปะเฮ้ย
เออ
dark web บอกองค์ดำอยู่ข้างล่างแล้ว
ก็ไปเลยดิเร็วๆเลย
เดี๋ยวลองไปดูดิ อุ้ยองค์ดำว่ะพญานาคหลุดออกมาจากถ้ำนาคาปะวะ
ถ้ามาติ๊งตองใส่กูจะอัดให้
เฮ้ยเขาไม่ติ๊งตองไม่เตือนเดียวเฮ้ย
ข้าขอปลดปล่อยพวกเจ้า
ฮะ
จากวิญญาณร้ายทั้งปวงหลายแห่งนี้ ข้าขอปลดปล่อยวิญญาณเจ้า สาธุจงไปสู่ภพภูมิที่ดี
อะไรไว้น็อตเนี่ยนะที่มึงสั่งมา
เออพญานาคแต่เป็นคนได้ไงวะกูงงว่ะ
ก็นั่นน่ะดิวะเนี่ย
ข้าคือ ข้าเป็นอะไรนะเจ้านาง
พญานาค
ข้าเป็นญาติห่างจากพญานาคที่สิงสู่เป็นมนุษย์
อุ้ย
พ่อปู่ประทับร่างข้า
อุ้ยพ่อปู่ประทับร่างไอ้เตย
เขาปู่อะไรไว้น็อต
อุ้ยหรือว่าพญานาคเข้าสิงวะ
เออใช่หรือเปล่าใช่ไหม
น่าจะใช่ว่ะ
เจ้าลบหลู่พญานาคเหรอ
เฮ้ยลบหลู่อะไรเสื้อกำมันกับกูไปกับเดี๋ยวไปซ้ำมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกเดียวกันเหรอเอาสิมันเราเล่นสิมันก็ไม่เสียแล้วแค่นั้นเจอนะ
เออสักแล้วนะ
เอาสองกันนะ
กินมาก
เฮ้ย
อย่ากินมากก่อนมากมาโอเวตี้นะ
มา เขาบอกว่าอยากกินหมากไว้น็อต
มา
เฮ้ยมึงก็ไปเอาหมากมาดีเตย
เดี๋ยวเสื้อกันเจาะเจาะเดี๋ยวสกัด
กินมาก โอเคนั่ง
เฮ้ย
มันเจาะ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 เอ้ยเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ย มันคือภาษานาคราชปะไว้เตย
เออ
น่าจะใช่ว่ะอุ้ย
ยา สกัดมัน
ดีนะเตรียมมาพอดีเลยอ่ะ
มาก็กันเก็บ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 
มาก
เออมาก็
น่าอร่อยน่าอร่อยอย่างน่าอร่อย
อร่อยอร่อย
อุ้ยเขาจะกินหมากไว้เตย
นี่ใจกับหมอนะคะเอาแบกกันแบกกันเอาย้ำเออย้ำย้ำย้ำเออย้ำย้ำเหมือนกัน
อุ้ย พญานาคสถิตว่ะ อุ้ย
ผมไม่อร่อยมันไม่อร่อย
เออ แต่ไม่อร่อยไม่อร่อยที่มันอร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยไม่อร่อย อร่อย
อุ้ยมันจะเหลือนะ
ไม่อยากได้
อุ้ยเตยมึงอยากอุ้ยเตยอุ้ย
ไม่
เอาละ ไอ้เตยใจเย็น ไอ้เตยองค์ดำนะ
เ
หนูเดี๋ยวไอ้อยู่ได้เหมือนไม่ได้นะกูไม่ได้แนะนำอะไร
เ
ไอ้เตย
โอเค โอ้
ไอ้เตยมึงใจเย็นมึงทีมองค์ดำ
เอาไปไอ้ กับพญานาคกัน
เดี๋ยว
เสด็จพ่อเป็นคนทำเราไม่ได้ทำนะเราไม่ได้ทำเฮ้ย
เฮ้ยเตย เดี๋ยว
พ่อจะลงโทษอย่างหนัก
เฮ้ยเดี๋ยวแม่จันทาเทวี
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแม่จันทาเทวีเขาโกรธ
นี่คือ
นิ่งเลยอ่ะ
เขานิ่งมึงใจเย็นเฮ้ยและเขาถือพญานาคสีเขียวด้วยไอ้เตย
มันมีไหมล่ะ มาดิวะ
เอาไปบูชา
เฮ้ย
เจ้า
เฮ้ย
มีพญานาคสีเขียวประทับร่าง
อุ้ย ไอ้เขาบอกมึงอะยังไง
พญานาคสีเขียว
เป็นลูกหลานพญานาคสีเขียว
อุ้ยเอายังไง
จงบูชา
อุ้ย
อุ้ยจงบูชา
ถ้ากูเป็นพญานาคสีเขียวนะกูจะให้คลิปนี้200,000วิว
เออเอาเลย
และคนกดไลค์ 3,000 เลยเว้ย
เออเอาเลยเอา
เออสาธุสาธุขอให้วิวปังๆวิวปังๆเว้ยวิวปังๆเว้ย
เออ ฟังเออเอา
สาธุเอาไปเลย
3 ล้านให้น้อยมึงจะเอา
เฮ้ยเตยไปขโมยแม่งเลย
เอ้ย ฮะ
ขโมยอุ้ยชิบหายชิบหาย
อุ้ยมันชิบหายเลยว่ะไอ้น้อยที่ไปแล้วจะชิบหาย
ฮะ เจ้าพ่ออยากให้พวกเรารำถวายเหรอเจ้าครับ อ๋อ เจ้าแม่จันทราเทวีหลวงปู่ท่านอยากให้เรารำถวาย
เจ้าค่ะ
เนี่ย โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วพ่อปู่เจ็บหลัง แต่เมื่อกี้อีสองคนนั้น มันลบหลู่เราว่าเราไม่ได้เป็นพญานาค ท่านปู่คงไม่พอใจอย่างมากเพราะในใจเรามีท่านปู่อยู่ และทีนี้ท่านปู่บอกว่าให้เราสองคนขึ้นไปจัดการอีอ้วนกับอีผอมแล้วกัน
ใช่เจ้าค่ะ
ไปแล้วเราขึ้นไปกัน
ไอ้เตย
อะไรวะ
ลงไปดูบ้าว่าองค์ดำมาไปยัง
โอ้ยมึงจะกลัวอะไรวะ
แล้วกูจะลงไปเข้าน้ำด้วยไป
เดี๋ยวมันทำอะไรเดี๋ยวกูจะจัดการมันเอง
มาเลยมาเลยมาเลย ดูดิว่าจะเจอมันเปล่าเผื่อเขาอาจจะไปแล้วก็ได้นะ
ยังไม่กลับอีกเหรอ ต้องกลับแล้วดิ
อาจจะไปแล้ว ก็เจอมึงถีบซะขนาดนั้นน่ะ
เออยังจะอยู่อีกเหรอ
แล้วพญานาคสีเขียวที่กูเอามาหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อีอ้วน
ใช่เฮ้ย
มึงลบหลู่พญานาคสีเขียวกูใช่ไหม
เฮ้ยนี่อะไร
กูจะสาปมึงโอ้
เฮ้ยมันทำอะไรกันวะเนี่ย ใช่เหรอ
กลายเป็นพญานาคจงสถิต
เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ชอบอีคนลำไว้นอนอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ดิไว้เตย
เฮ้ยเรียกพญานาคเหรอ
พญานาค อ้วน
เฮ้ย
อ้วนนี่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยไอ้น้องมึงเป็นไรอ่ะ ไอ้น้องไอ้น้อง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
บอกแล้วมันมีองค์พญานาค
เฮ้ย ไอ้น้องมึงเป็นตัวอะไรอ่ะ
เขียวมาทับร่างมันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยพญานาคอะไรวะเนี่ย
จากการที่พอมาลบหลู่พวกเราสามคน
เฮ้ยอย่าเข้ามา
จากการมาเกี่ยวพระเจดีย์
เฮ้ย อย่าเข้ามา อย่า
การไปญาติพญานาคหรอพญานาคสีเขียวเจอพญานาคองค์ดาว โยนมา จัดการ ไม่ยอมพญานาคองค์ดำ แค่นี้ต้องชำระ ไม่ไหวแล้ว องค์ปู่ช่วยด้วยองค์ปู่ช่วย